สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด 10 Fight 10 ซีซั่น 2 เปิดสังเวียนเดือดคู่ 2 ทวีความมันเป้วง Mild ปะทะณัฏฐ์ เทพหัสดิน ประเดิมสังเวียนเดือดคู่แรกไปแล้วเมื่อคืนวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม ผ่านมาแล้วสำหรับ 10 Fight 10 ซีซั่น 2 เป็นการชกกันระหว่าง ดอมเหตระกูล และอาร์ตพศุตม์ก็เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยทุกช่องทาง ชกจริงเจ็บจริงยิ่งกว่าเดิม ตามคอนเซปต์รายการจริงๆ เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดเผ็ดมันสุดๆ แค่เปิดยกแรกก็ไม่ทำให้ผิดหวัง สมกับการรอคอย เอาใจคนไทยทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ และสุดท้ายเกินความคาดหมาย นักชกกระดูกเหล็กรุ่นใหญ่อย่างดอมเหตระกูลจากทีมแบล็กก็คว้าชัยชนะได้ในศึกแรกแบบไม่ค้านสายตาทำเอาคอมวยถึงกับอึ้ง เป็นคู่เปิดที่ดุเดือดสมศักดิ์ศรีจริงๆ มาถึงสัปดาห์นี้ เปิดคู่เดือดที่ 2 ระหว่างนักร้องสุดเท่ versus ตัวร้ายหน้าหล่อ เป้วง Mild ทีมแบล็กปะทะเดือดณัฏฐ์ เทพหัสดินณอยุธยาทีมไว้ ซึ่งคู่นี้มีความฟิตความพร้อม บอกได้เลยว่าเต็มร้อย ถึงแต่ละคนจะมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทั้งงานเพลงและงานละคร แต่เรื่องของการฝึกซ้อมทั้งคู่ก็สู้ไม่ถอย ส่วนสาเหตุที่อยากมาขึ้นชกบนสังเวียนแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ของณัฏฐ์ เทพหัสดินณอยุธยา ซึ่งก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก เรื่องของกีฬาเลยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว แต่ก็ไม่เคยชกมวย และอยากลองว่าถ้าเราฝึกฝนจริงจัง จะสามารถเป็นแบบนักกีฬาชกมวยอาชีพได้หรือเปล่า ส่วนเป้วง Mild กล่าวว่า อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากเอาชนะใจตัวเอง อยากกลับมารักษาสุขภาพ อยากเป็นคนที่มีวินัย ซึ่งรายการนี้ก็ตอบโจทย์ทุกอย่าง ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากจริงๆ ศึกครั้งนี้รับประกันความเดือดความมันยิ่งกว่าเดิมแน่นอน ขึ้นชกคู่ 2 วันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม 2562 ถ่ายทอดสดเวลา 20:05 น.ที่ช่อง Workpoint หมายเลข 23 ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ